สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเกมอะไรเนี่ย เรามาอยู่ มันเขียน map map มันเขียนว่า FNAF จับคู่อะไรวะเนี่ย ก็ชื่อเกมแปลกๆครับแต่ FNAF เล่นคนเดียวกันดีกว่า อยากเล่นคนเดียวไม่ได้ไม่ได้พาเพื่อนมาเล่นด้วยแน่ใจแน่ใจสิครับกำลังรอเซิร์ฟทำไมต้องรออ่ะเออที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย เกมกำลังเข้าโหลดอยู่นะครับ เนี่ยครบครบครบอะไรสักอย่าง ข้อจำกัดความรับผิดชอบ เกมนี้มีเสียงดัง ไฟกระพริบ และ jump scare เป็นอย่างมาก โอเค ปรับแต่ง ปรับแต่งอะไรอ่ะ อู้อ๋อชุดเหรอ ยามกลางคืนนั่นแหละ อะไรวะเนี่ย กลับกลับกลับดีกว่า มาเล่นมัน อ๋อ มีภาคเยอะๆอยู่เนี่ย มีภาคอยู่แล้วเล่นอะไรดีครับทุกคน เล่นภาคหนึ่งก่อนดีกว่าครับโอเค nice หนึ่งชื่อเริ่มกำลังรอเซิร์ฟเวอร์เลยเหรอวะรอทำไม เออ what the hell แล้วเข้ามาแล้วครับ What the hell ตัวอะไรเกาะแขนแป๊บนึงนะครับ ขอโทษนะครับ มีตัวอะไรเกาะแขนครับ แป๊บนึงนั่งเก้าอี้กันตกใจหมดเลยมีตัวอะไรเกาะแขน ตอนนี้กำลังกำลังโหลดอยู่นะครับหกสิบสองหกสิบสามละหกสิบสี่หกสิบอะไรวะเนี่ย เรามาเล่น โอ้โห Help Wanted Freddy Fazbear Pizza อย่ามีจับสแกร์เยอะแล้วกัน เฮ้ย มันเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอตอนนี้เที่ยงหนึ่งมันเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ เอาให้เราเดิน เดินทำไม มันเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมจอเราสั่นเลยเนี่ย โอ้อย่าสั่นได้ไหมครับ อย่าสั่นดิกลัวนะเว้ย โอ้จอสั่นจอสั่น กลัวนะฮะกลัวมากเลยเพราะอยู่ดีๆจอสั่นเนี่ย คลิป อะไรวะเนี่ย อยู่ที่ไหนน่ะ เรามาดูเอ้ยเฟรดดี้หายไปแล้ว อุ้ย มีพลังงานลืม แต่ปิดเสียงโทรศัพท์ทั้งๆที่กูไม่ได้เปิดเปิดเสียงด้วยซ้ำเนี่ยฮะ ดูดูกล้องนะฮะ อืมอย่างทำงานดีนะครับ ทำงานดีทำงานดี ไม่มีอะไรเลย เรากดอันนี้ได้เหรอ เนี่ยกดอันนี้ก็ได้ ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดรู้สึกรู้สึกว่าจะมีใครมาก่อนใครนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะเนี่ย โอเคครับรอไป เอ้ยมีเก้าอี้ที่นั่งเหรอเนี่ย อ๋อนี่ไงแตะเพื่อนั่ง จืบเออแบบนี้แหละมันต้องมันต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ถึงจะ คุ้ม เก็บ อยู่ที่เดิม มันจะหันไงโอ้โหหันช้ามาก นี่กูจะโดนตุ๋ยไหมเนี่ย มันยังอยู่ที่เดิมโอเค ก็ ชิวๆนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวค่อยเอา ไนท์แรกก่อนแล้วกัน ตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วคืนที่หนึ่งด้วย แบตเตอรี่ลดโอ้โหแปดสิบเจ็ดแล้วเนี่ย ทิปมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันก็ยังอยู่ที่เดิม มันไม่ใช่ละ อ๋อ อ๋ออยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ตกใจหมดก็คิดว่าตัวอะไรเขียนมัน แล้วเมื่อกี้มันทำไมจอจะเป็นไง แคมหกมันเป็นอะไรปิดกล้องแล้วเสียงเท่านั้น อะไรวะเนี่ย <laughs> เสียงกวนตีนนั่นความพูดมันกวนตีนนั่น เอออาจจะมีคำหยาบอยู่นะครับก็ไม่เหมาะกับสำหรับเด็กนะฮะ นี่อายุสิบขวบดู <laughs> เก้าขวบก็ได้ครับเก้าขวบปิดเก็บ มาดูทำไมวะเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ นานจังแฮะ night หนึ่ง เมื่อไหร่จะ night two นะ อยากลุกนะฮะแต่ ไม่ไม่อยากลุก อยากลุกนะแต่ไม่อยากลุกอะ <laughs> อยากลุกแต่มันกลัวลุกแล้วมันจะตายไง อยากลุกไปดูข้างนอกไงแต่มันกลัวลุกไปแล้วมันจะตายไง กลัวลุกแล้วก็จะตายไง อืม อืม ตีสองแล้ว สองนาฬิกานะฮะ กว่าจะตีสอง อ้าว มืดจัง แคม ต้องดูแคมนี้ละ นี่มันต้องเดินมาแล้วแน่ๆเลย มันต้องมันเดินมาแล้วแน่ๆเลย ฮะอะไรเนี่ย อย่าบอกนะ เปิดไฟไม่ได้อีก ไม่มีโอเค จุนใสเนาะ บอนนี่หายเนี่ย มืดจัง มืดแบบนี้แหละมันต้องมีอะไรแหละ สว่างเลยทีนี้เปิดไปอะ คุณมันจะมา มันต้องมีอะไรแน่ๆอยู่ข้างๆกูเลยปิดก่อนแล้วกัน ฉันดูก่อนว่ามีอะไรอะ มันต้องอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยแบตรถแบตรถ จิ๊บ จิ๊บไม่มี กลัว ฉันไม่ใช่เด็กขี้ขลาดแต่ เล่นคนเดียวมันก็เหงาอะ โอ้ย มันดูไม่ได้นะแคมสองเนี่ย แคมสอง แคมสองเออะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย บอนนี่หายเนี่ย โอ๊ย ชิก้าหายแล้ว เปิดไฟไม่ได้ อยู่ละ ปิด ปิดก่อน ปิดก่อน มันอยู่ไหนอ่ะ ถ้าตายแล้วคือตายเลยนะ ก็ตายแล้วคือผมจะ โอเค ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่มันไม่ได้มาคืนแรกไม่ใช่เหรอ ไปละ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปละ